สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือสาระการเมืองครับเสนอคำว่าพลเมืองของท้องถิ่นครับพลเมืองของชุมชนครับท่านผู้ชมครับเวลาเราพูดการเมืองท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะเป็นองค์กรบริหารจัดการเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตของผู้คนของสมาชิกในชุมชนในท้องถิ่นนั้น มักจะมีการพูดถึงนักการเมืองนะครับแต่ผมกำลังนำเรียนว่า เวลาพูดถึงการบริหารจัดการเพื่อการสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่นนั้น มันไม่จำกัดเฉพาะการเมืองนะครับหรือนักการเมืองท้องถิ่น แต่อย่างน้อยที่สุดมีสามประการครับผมจะนำเสนอหนึ่งประการในวันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าพลเมืองของท้องถิ่น พลเมืองท้องถิ่นก็คือหนึ่งในสามของปัจจัยหรือสามองค์ประกอบที่จะสร้างคุณภาพ ให้กับบริการสาธารณะที่เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีกับชาวบ้านกับชุมชนกับท้องถิ่น พลเมืองในท้องถิ่นนะครับ ไม่ใช่เป็นพลเมืองที่ดำรงอยู่เอกเทศคนเดียว คนดีคนเดียว พลเมืองที่เป็นคนดีคนเดียวเปรียบเหมือนยาดีที่อยู่ในขวดครับท่านผู้ชม ยาดีที่อยู่ในขวดไม่ได้กินไม่ได้ทานมันก็ไม่ได้สำแดงอาการมันก็ไม่ส่งผลอะไรต่ออาการของผู้คน แต่ยาดีอันนั้นจะต้องออกจากขวดหมายถึงพลดีที่ว่าเนี่ยมันจะต้องออกจากความเป็นปัจเจกไปสู่การดำรงชีวิตร่วมกัน พลเมืองของท้องถิ่นจะต้องดำรงชีวิตในสมาคมในองค์กร นะครับหรือในกลุ่มที่อยู่ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศาลเจ้ากลุ่มวัดกลุ่มมัสยิดอยู่ในโรงเรียนอยู่องค์กรชาวบ้านองค์กรชุมชน พลเมืองในท้องถิ่นจึงเป็นพลเมืองที่สังกัดกลุ่มทางสังคมแล้วพยายามที่จะ มีกิจกรรมเพื่อแสดงออกให้เห็นว่าเขาจะต้องทำอะไรในทางสังคมในชุมชนท้องถิ่นเพราะ พลเมืองของท้องถิ่นที่ว่าเนี่ย จะต้องเคลื่อนงานเพื่อที่จะเสริมเติมพลังในภารกิจของท้องถิ่นผ่านกลุ่มผ่านองค์กรชาวบ้านเพื่อให้กลุ่มองค์กรชาวบ้านเหล่านั้นเป็นกลไกในการที่จะไปร่วมทำงานบริการสาธารณะกับอบต.กับเทศบาลกับอบจ.กับกทมหรือพัทยา คนเดียวเป็นพลเมืองเป็นคนดีมันไม่มีพลังมากเท่าไหร่แต่พลเมืองท้องถิ่นในที่ว่าเนี่ยเป็นพลเมืองของ ของมัสยิดพลเมืองของศาลเจ้าพลเมืองของวัดพลเมืองของโรงเรียนพลเมืองของกลุ่มออมทรัพย์พลเมืองของกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ที่มารวมกันทำงานเพราะฉะนั้นพลเมืองของท้องถิ่นก็คือรวมคนดีจำนวนมากๆมาเป็นสมาคมมาเป็นกลุ่มมาเป็นองค์กรที่จะทำงานเหล่านี้มันก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตได้มากกว่าที่จะทำเพียงคนคนเดียวมือหรือยาดีที่อยู่ในขวดเป็นคนคนเดียวครับ นี่คือสาระการเมืองครับ